สวัสดีครับ พบกับผมกันอีกเช่นเคยนะครับผมเพื่อนๆเห็นหน้าต่างตรงนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับผมอันนี้ผมจะ มา เรียน มาเรียนนะครับผมโจเซกิอ่าที่เขาใช้ในปัจจุบันนะครับผมนะครับผมรูปที่หนึ่งถึงห้าอันนี้จะเป็นใช้ในการสอนนะครับผมสำหรับเด็กที่เพิ่งเริ่มกระดานสิบเก้าเลยนะครับแล้วก็เพิ่งที่เราจะสอนโจเซกินะครับผม เพราะฉะนั้นมันจะเป็นแบบพื้นฐานนะเพราะฉะนั้นผมจะไม่ค่อยเจาะลึกเลยนะครับเพราะว่าผมจะให้เด็กที่ผมสอนเนี่ยเขาดูแล้วเขาก็จำแล้วก็เอามาเทสกับผมนะครับใน ในช่วงในช่วงที่ผมไปสอนเขานั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้น ก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมนะครับฝากเพื่อนกดไลค์ด้วยนะครับกด subscribe และกดแชร์เป็นกำลังใจของเรานะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับผมอันนี้คือถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปเริ่มกันเลยดีกว่าเริ่มที่โจที่หนึ่งนะครับผมที่ผมสอนและให้เด็กจำนะครับเป็นโจสกิสมัยปัจจุบันนะครับโจสกิอันเก่าที่ผมทำไปตั้งแต่กี่ปีอะสามปีที่แล้วอันนั้นคือเป็นแบบ ของอดีตแล้วนะครับผมปัจจุบันไม่ค่อยได้เห็นแล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับมีแค่บางรูปที่ได้เล่นกันนะครับรูปเริ่มด้วยโจที่หนึ่งกันนะครับผมโจที่หนึ่งนี่ยังใช้กันอยู่ปัจจุบันนะครับคือเริ่มด้วย ขาวโจมตีตามานะครับดำเตะนะครับผมขาวตั้งขึ้นนะครับและดำเล่นตำแหน่งนี้นะครับ ขาวเล่นเม็ดนี้เม็ดนี้สีขาวจะเล่นสองตรงนี้ก็ได้นะครับเล่นได้หมดเลยนะครับอันนี้คือจบรูปที่หนึ่งแล้วนะครับผม อ่าจบรูปที่หนึ่งมาเราดูรูปที่สองกันดีกว่านะครับ รูปสองเหมือนเดิมครับเล่นจะเป็นโจสกิจุดดาวนะครับอันนี้จะให้ถึงหนึ่ง รูปที่หนึ่งถึงห้าก่อนนะครับเพราะว่าเด็กผมจะจะต้องเรียนเรื่องโจ รู้สึกว่า ถ้าเป็นโจสกิอันอันในอดีตที่ผมทำไว้มันมีสามสิบกว่ารูปเลยนะครับอันนี้เป็นของสมัยใหม่น่าจะมีน้อยเพราะเพราะว่าเล่นกันอยู่ไม่กี่แบบนะครับผมโอเคมาเริ่มที่โจสกิที่สองนะครับเตะนะครับเหมือนเดิมนะครับแต่ทีนี้เล่นตามม้านะครับแล้วก็รับเหมือนเดิมทีเนี้ย อ่าอันนี้เราจะทิ้งมือหรือไม่ทิ้งก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะสอนเด็กโดยการรับก่อนนะครับผมให้เป็นพื้นฐานก่อนเพราะฉะนั้น เดี๋ยวพอเขาไปสู่ในระดับอีกขั้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยสอนเรื่องของการทิ้งมือนะครับผมโอเคอันนี้ก็โจสกิรูปที่สองนะครับมาต่อไปโจสกิรูปที่สามกันส่วนเพื่อนๆที่ดูเนี่ยก็สามารถที่จะ ไปดูเรียนรู้กันได้นะครับเพราะว่ามันเป็นโจสกิที่ใช้ในบ่อยมากๆในปัจจุบันนะครับผมเรียกว่าอัปเดต patch เลยดีกว่านี่ของปัจจุบันแล้วนะครับ รูปที่สามนะครับผมโจมตีเหมือนเดิมนะครับแต่ที่เราเล่นเม็ดนี้นะครับรูปเก่าเราจะเห็นสไลด์ใช่ไหมครับทีนี้เราก็รูปเก่าเราจะเห็นเม็ดนี้นะครับผมแต่เม็ดนี้เราจะเล่นเม็ดนี้แหละนะครับ เบียดนะครับผม double ฮันเน่นะครับอาตาลิก่อนนะครับผมเชื่อมนะครับแล้วเราเล่นนี่นะครับเชื่อม และดำเล่นนี่อันนี้นะครับนี่นะครับจบรูปที่สามแล้วนะครับผมอันนี้ อันนี้ก็จบรูปที่สามไปนี้เพื่อนๆอาจจะไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆอาจอ้าวมันเห็นมีเม็ดอย่างนี้ด้วยนี่นะแต่จริงๆแล้วผมให้เป็นพื้นฐานก่อนนะครับ เด็กจะได้ไม่งงนะครับ นะครับผมเริ่มต้นนะครับผมเราสอนพยายามสอนง่ายๆก่อนนะครับ ไม่ไม่จำเป็นต้องสอนแบบ ลึกละเอียดเพราะเด็กยังไม่รู้ว่ามันอะไรคือแข็งแรงอ่อนแออะไรอย่างนี้เลยนะครับผมเพราะว่าสิบเก้าเราต้องแบบพื้นฐานเอาแบบค่อยๆจุดเล็กๆแล้วก็เอาจุดเล็กนั้นไปขยายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นดีกว่านะครับ ก็นี่คือจบโจสกิลที่สามนะครับ ต่อไปรูปที่สี่นะครับผม รูปที่สี่ แต่มาเหมือนเดิมนะครับ เล่นนี่นะครับผมเล่นนี่นะครับ แล้วก็เบียดเหมือนเดิมนะครับ เล่นปิดแล้วก็เชื่อมนะครับ แล้วก็เชื่อมเหมือนตรงนี้นะครับ ทีนี้สีดำจะไม่เล่นตำแหน่งนี้แล้วนะครับผมดำจะต่อออกนะครับพอต่อขาวตั้งขึ้นนะครับ เล่นเม็ดนี้นะครับ เชื่อมนะครับ แล้วก็เล่นเม็ดนี้นะครับ อ่าแต่นี้ผมจะให้เด็กจำเม็ดนี้ก่อนนะครับผมโอเค เดี๋ยวพอถึงขั้นหนึ่งที่เป็นอีกขั้นหนึ่งแล้ว เดี๋ยวผมจะให้สอนไปสู่ที่ขั้นที่สูงขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้จบโจสกิรูปที่สี่แล้วนะครับ ต่อไปรูปที่ห้ากันนะครับผม รูปที่ห้าเหมือนเดิมครับ แบบนี้นะครับ เบียดเหมือนเดิมปึ๊บทีนี้ ดำตัดออกมานะครับ ผมดำตัดออกมาขาวตัดสวนนะครับดำเล่นเม็ดนี้นะครับผม ขาวอัตลิเพื่อทำให้บริเวณมุมรอดนะครับ ต่อออกเล่นนี่นะครับผมแล้วก็สีดำอัตลิเม็ดนี้ นะครับ เดี๋ยวมันจะมีหมากต่อเชื่อมตรงนี้แต่ว่าผมจะให้เด็กจำแค่นี้พอก่อนนะครับผมเพราะมันเยอะค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ โอเค เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสับสนเพราะว่าหลังจากเนี้ยพอเราเชื่อมไปแล้วอ่ะมี การเปลี่ยนแปลงหลายแบบมากนะครับผมเพราะฉะนั้นให้เด็กจำแบบนี้ก่อนละกันนะครับผมโอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมแล้วคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากเพื่อนกดไลค์ด้วยนะครับกด subscribe อย่าลืมกดแชร์เป็นประโยชน์ของเรานะครับแล้วใครอยากสนับสนุนเราก็ได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมอันนี้ก็สวัสดีครับ